แล้วพอคุย Anta เสร็จแล้วอะผมขอข้ามไปที่ตัว อ่านว่าอะไรนะเขี้ยวดาเอ๊ยกังฟูเปล่ามันอ่านภาษาจีนอ่านว่าอะไรพี่
เฉียว
เสี่ยว
เฉียว
ตัน
ดัน
ตัน
เสี่ยวตันใช่ไหม
เฉียวตัน
เฉียวตัน อืม
ก็
ผม
พ้องมาจากจอร์แดนอ่ะ
ใจ เออ <chuckles> นั่นแหละใช่ผมติดใจคู่นี้เลย
อ่า ใช่ใช่
มันมีประโยคหนึ่งที่ พี่แป๊บเราคุยกับใครวันนั้นนะที่เขาบอกว่าคู่เนี้ย มันนุ่มมาก วันนั้นเราคุยกับใครอ๋อเราคุยกับใครสักคนหนึ่งอะถูกเปล่า ผมขอดูหน่อยสิกังฟู อ๋อผมรู้แล้วเราคุยกับ คุณเบนซ์นักวิ่งขี้โม้
อ๋อ
เป็นไงบ้างคู่นี้
ยังไม่ได้ลองเหมือนกันยังไม่ได้ลองเหมือนกัน
แต่ได้ข่าวว่านุ่ม
เพิ่ง on feet
นักวิ่ง
มาก
โอ้โห
นักวิ่งขี้คุย
เออนักวิ่งขี้คุย
โคตรสวย
นักวิ่งขี้โม้นั่นเขาโอก้า นี่ๆๆเสียวตันใช่เสียวตันเสียวตัน
เฉียวตัน
อันนี้คือรุ่นอะไรครับ
เฉียวตัน Plaid 1.5ครับ แกโฟมแม่งโคตรดี คือเราอยู่ในกลุ่มรองเท้าจีนด้วยทั้ง Facebook ทั้งกลุ่ม LINE นึกออกไหม คู่นี้นี่เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ ผมเรียกว่าเป็นเทพเจ้าของกลุ่มรองเท้าจีนเลยก็ว่าได้นะ ซึ่ง โดยส่วนตัวอย่าโกรธกันนะโดยส่วนตัวผมแบบ เล่นรองเท้าจีนเพราะอยากลองแต่ใจลึกๆแล้วจริงๆอ่ะก็ยังแบบ ก็ยังอาจจะชอบแบรนด์นึกออกไหมเราค่อนข้าง loyalty แต่
ครับ
loyalty หลายแบรนด์หน่อยนะเออ
อาเข้าใจ <chuckles>
ก็เลย ไม่ได้เฉี่ยวไม่ได้ลองกับมันสักทีอ่ะเออไม่ได้เฉี่ยวไม่ได้ลองกับมันสักทีเนาะ
อา
ซึ่งบางทีเราก็แค่คิดว่า เอ้ยเป็นเขาเรียกอะไร เป็นอุปทานหมู่ป่าวะ เออเฮ้ยดี
อาอาๆเข้าใจประเด็นเข้าใจประเด็น
เฮ้ยเฮ้ยอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้จนแบบ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วขอลองสักทีคู่นี้ได้มาตอน เปเด
โอเค
เพเดเพเด25-6ที่ผ่านมานี้เลยครับ ราคาประมาณ
เดี๋ยวก่อน
4,000เท่าไหร่วะ
ราคาป้ายเขาคือ6,900ถูกเปล่า
4,200 ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวขอดูก่อน
อุ๊ยคู่นี้มีไซซ์ผมด้วยมีไซซ์ผมด้วย อาต่อๆๆพี่ได้มาเท่าไร
เฮ้ยแก ชอบ Alphafly ปะล่ะ
อาโอ๊ยผมขาติ่งอยู่แล้วพี่
อ่ะถ้าชอบ Alphafly นี่เว้ย นี่คือ
จริงเหรอ
เออจะพูดอย่างนั้นเลยก็ว่าได้ จริงๆ เดี๋ยวฉันดูก่อนว่าเท่าไหร่ ได้มาในราคา4,400 4,400ตอน payday
4,400
อืม
โอ้โฮ
โอเคเราพูดถึงความดีงามของมันยังไม่เคยลองวิ่งเหมือนกันครับเพราะว่าเปื่อยมา2 อาทิตย์ได้เนาะ ความดีงามของมันก็คือมันใส่สบายมันเป็นลักษณะแบบ Sockalite เนาะเป็นลักษณะสวมเหมือนถุงเท้าเข้าไปแล้วก็เนี่ยเป็นยางยืดตรงลิ้น
ครับ
คล้ายๆแบบ
เป็นสวมอะสวม
เหมือนนะนึกถึงอะไรแบบเนี้ยที่ต้องกางแล้วใส่อะ
Alphafly Alphafly เลยเนี่ย
เหมือนกันเลยนะครับ
Alphafly ติดด้วย
ใช่ใช่คือใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยเป็น Alphafly ที่รู้สึกว่าใส่สบายกว่า หนึ่งละเนาะ
อ่า
feelนั้นเลย feel Zoom X เลย ถ้าคุณรักโฟม Zoom X อ่ะ ผมว่าคุณจะรักคู่นี้ได้โอ้ยหลุดหลุด คุณจะรักคู่นี้ได้แบบไม่ยากเลย จริง
คุยไปก่อนผมกำลังกดโค้ดอยู่
ๆอยากไปลองวิ่งมากเลย เออ
คุยไปก่อนผม
อยากไปลองวิ่งมากอ่ะ
กำลังกดโค้ด
ใครใครเคยใช้มั่งใครเคยใช้มั่ง
<laughs>
ใครเคยใช้คอมเมนต์กันหน่อยครับ จริง
โอ้ยคอมเมนต์มาเต็มเลย
คือ ไอ้เจ้าตัวเฉียวตันเนี่ยก็ไม่มีเนาะเพิ่งจะมีเลฟเนาะที่นำเข้ามาแต่เลฟก็จะเป็น กังฟูพีบี4.0ใช่ไหมครับ ที่เข้ามาแต่เพลทยังไม่มี
มันมี เขามีร้าน Official
เพราะฉะนั้นมันหาลองไม่ได้ มันหาลองไม่ได้ไงก็เลยต้อง สั่งแล้วก็รอประมาณ หนึ่งสัปดาห์หนึ่งแหละ ใส่ปุ๊บนี่คือแบบโอ้โห ป้ายเลยได้ไหมตอนเนี้ย
พี่กำลังป้ายผมอยู่ครับพี่กำลังป้ายผมเนี่ยผม
โอ้โห
เปิดดูอยู่จะเลือกไซส์อยู่เนี่ย
เป็น Alphafly จีนก็ว่าได้นะเป็น Alphafly จีนที่ งานดี พื้นทนยังไม่รู้นะแต่ว่าผมเห็นเพื่อนๆพี่ๆที่เขาใช้งานกันมา แล้วก็แบบดูสภาพพื้นยางอะไรที่เขาวิ่งกันมาหลักร้อย200กิโลเมื่อกี้เหมือนผมเห็นคอมเมนต์ว่า
พี่
โค้ชเหิน
ป๊อปบอกว่าโค้ชเหินใส่วิ่ง100
กำแพงแสน
โล
60โลเนาะซึ่งไหนจะซ้อมไหนจะอะไรอีกเนี่ยพื้นก็ยังไม่เสียหายอะไรครับ เออ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันแหว่งข้างเท้าด้านในใช่ไหมครับ
ใช่ใช่แต่มั่นคงครับรับรองผมเป็นคนเท้าล้มผม ฟันธงให้เลยว่ามั่นคง เนาะ
พี่ก๊อฟเอาไงดีพี่ก๊อฟเอาไงดี
เนี่ยแหละผมเห็นความ
เอาไงดีคู่เนี่ย
พี่กอล์ฟมีเยอะแล้วช่วงนี้ของเล่นเยอะ บอกกูเบาบ้างดีกว่า แต่จริงผมว่าแต่ถามผมอ่ะ พี่กอล์ฟน่าจะโอเค ว้าวแต่ว่า feel โฟมผมว่ามันอาจจะนุ่มไปสำหรับพี่อะแหละ มันนุ่มจริงเว้ย
คือ คู่เนี้ย คือคู่เนี้ยเราคุย
นุ่มจริง
LIVE เมื่อสัปดาห์ที่แล้วอะครับก็คือว่าถ้าใครชอบเอา Alphafly พูดเลยใครชอบ ZoomX ที่อยู่ใน Alphafly เนาะ ที่เป็น ZoomX ที่มันหนามันไม่เหมือน Vaporfly Vaporfly มันบางหน่อยเนาะ
ใช่ใช่
คุณจะต้องชอบคู่นี้ถูกป่ะ
ใช่มันกดไปดูเนี่ยคือแบบ เป็น ZoomX ที่ไม่ยวบอ่ะ
อืม
อืม
โอ้โหพี่ผมอัปเดตให้
จริง
ตอนนี้ถ้าซื้ออ่ะเขาลดให้ 1.3 พันจากร้านเนี่ยผม
อ่ะ
กดคูปองอยู่แล้วเดี๋ยวรอคูปองอีกคืนนี้
ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ สี่ นั่นแหละผมได้ประมาณ4,300 4,400ที่ผมได้มา4,300กว่า
พี่ก๊อฟเอาไงดี
ผมว่าเกินราคาไปเกินเบอร์
<chuckles> พี่ก๊อฟเอาไง
ราคาครึ่งหนึ่งของ Alpha Fly อ่ะแต่ว่า feel ประมาณนั้นเลย จริง
เอาว่าไฟล์มีเงินก็ซื้อไม่ได้ครับ
นะ เอาแค่นี้ก่อนส่วนอย่างอื่นเดี๋ยวไปดูรีวิวผมกันเนาะขอไปลองวิ่งก่อน